กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นช่วงบ่าย ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปผลมวย พร้อมกับพูดจาหลังเกม ของ ช่องสามอ้อมน้อยนะครับนะ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจกดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แอท พี เอ เค สองสี่ ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ทักทายมาได้นะครับประเภทค้นหาเจอเข้ากลุ่มได้เลยไม่ใช่ของผมนะครับแบบนั้นนะ ต้องทักทายมาคุยกันก่อนผมถึงจะเชิญท่านนะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ ยกเว้นช่องแปดวันอาทิตย์วิถีไทยไม่ภาคแต่อย่าตกใจครับ ผมพิมพ์ราคาบรรยากาศให้จังนักกินกล่อมเลยช่องแปดเนี่ยมีทุนแน่นอนพี่น้องผมรู้ดีไปอ่านเอาครับส่วนลายพิมพ์สองร้อยบาทจังแนบแน่นอน บรรยากาศขาใหญ่ตัวเงินเขาเล่นไม่หยุดนะ ทีมนี้มันเล่นอย่างเดียวนะ เล่นเขาตรงข้ามเราอยู่เราต้องตามเข้าไปนะ คนที่ฟังหู วี ไอ พี ยังต้องมาอ่านกลุ่มพิมพ์ผมเลยครับแค่สองร้อยบาทเกินคุ้ม ไปดูจังหวะให้เข้ามวยจังหวะแต่งตัวจังหวะออก ชัดเจนครับหากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับกลุ่มลายเสียงสามร้อยกลุ่มลายพิมพ์สองร้อยนี่แหละจังแนบแน่นอน ไปกันครับคู่ที่หนึ่งไอ้เสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศพบกับเดโชชัยราชานนท์เลดเปิดเสมอน้ำเงิน ก่อนต่อยมันไหลต่อน้ำเงิน เจ็ดสี่ ขึ้นมาต่อน้ำเงิน สองหนึ่ง เลยครับคู่แรกไอเดโชชัย ในกลุ่มพิมพ์บอกมันแพงไป รอตื้นก่อนค่อยเล่น ชัดเจนครับ กลางยกก็ยัง สองหนึ่ง หมดยกแรกน้ำเงิน ห้าสอง ไอเดโชชัยขึ้นยกสองน้ำเงิน ห้าสอง ปล่อยตัวไป สามหนึ่ง กลางยก ห้าหนึ่ง เลย ปลายยก แปดหนึ่ง หมดสองยกต่อ สิบหนึ่ง น้ำเงินเดโชชัยคู่แรก นั่งให้น้ำไล่ต่อแต่พุทธพือครับ สิบห้าหนึ่ง ขึ้นยกสามสิบห้าหนึ่ง กลางยก สี่สิบหนึ่ง ไหลยาว แพงแพงครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบหนึ่งแล้วแต่จะต่อกัน แดงสู้ไม่ได้เลยเอาตรงๆครับหมดสามยกแพงครับมีการฉีดยาแดงเสือฝั่งซ้าย หนึ่งแสนบาทมึงเอาวะเนี่ย ขึ้นยกสี่ก็แพงครับนะกลางยกไร้ราคาแล้วแต่ท่านลองจากลองเราก็ฉีกเสื้อขาดให้หมด หมดสี่ยกจ่ายตังค์ครับนะไม่ได้เสียไม่ได้เล่นสักแอะหนึ่งไอ้วิจารณ์ชนะก็ชนะอยู่แต่มันไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเงินสักบาทเดียวครับก็ขึ้นมามันแพงแล้วก็ม้วนเดียวเลยเนี่ยผมมันคนตรงคนชัดไอ้ที่ไม่ได้เล่นไม่ได้เงินก็คือไม่ได้เงินไอ้ที่ได้เราก็บอกได้อยู่แล้วมันสไตล์ผม ยกห้าก็ไม่มีราคาครับแต่ว่าทีนี้กลางยกห้าเนี่ย ไอ้น้ำเงินเดโชชัยโดนศอกสุดนะเกี้ยวเจ้ากันเลยแต่ว่าราคามันก็ไม่ยอมลดอ่ะขาใหญ่ๆไปไล่ต่อเหมือนแล้วเขาก็ไม่อยากให้พลิกหรอกมันจะเสียเยอะครบห้ายกก็เป็นน้ำเงินชนะไป ม้วนเดียวจบขึ้นมาต่อแพงๆไม่ได้เล่นสักแอะเดียวไม่ได้เล่นสักบาทเลยชัดเจนครับ คู่ที่สองโจโฉบูมเด็กเซียนพบกับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยเลดเปิดเสมอน้ำเงินก่อนต่อยมันต่อน้ำเงินเลียงผาห้าสี่ ขึ้นมาก็น้ำเงินห้าสี่ครับคู่สองเล่นเลย เล่นเลียงผาเลยทีเนี้ย เพราะว่าเป็นมวยแข็งโป๊กบอกเมื่อเช้าให้เล่นก่อน กลางยกน้ำเงินเลียงผาสามสองปลายยกห้าสี่หมดยกแรกน้ำเงินต่อห้าสี่บักเลียงผานั่งให้น้ำครับไหลลองไหลลองตะพึดตะพือยันกันเลยมีแดงน้ำเงินบรรยากาศแดงโจโฉบูมเด็กเซียนดีใช้ได้ครับเปราะเนี้ยช็อตเนี้ย ขึ้นยกสองก็ยันกันครับมีแดงน้ำเงินเลยกลางยกแดงต่อสามสองเลยนะครับไอ้โจโฉกลับมาต่อไหลยาวเจ็ดสี่ ปลายยกไหลลองนิดนึงแล้วสามสองค่อยต่อเจ็ดสี่ใหม่หมดสองยกจริงๆแดงต่อเจ็ดสี่บักโจโฉ พอน้ำเงินก็ยังไม่เดินออกอาวุธเขาก็เลยกล้าเล่นมีการฉีดยาน้ำเงิน สามหมื่น บาทเลี้ยงผาเนี่ยยามันจะออกฤทธิ์ไหม ไหลลองตำยาฉีดนิดหนึ่งเหลือห้าสามขึ้นยกสามแดงต่อห้าสามไอ้โจโฉปล่อยตัวไปแดงล้ม ล้มด้วยกันล้มข้างล่างนะครับไหลลองตะพึดตะพือยันกันเลยครับทีนี้แล้วก็น้ำเงินไล่ต่อยหมัด แดงนะครับอีลงโคงเคงข้ามน้ำเงินห้าสี่เลยเลี้ยงผาแล้วมีจังหวะที่กำลังต่อห้าสี่อยู่พอดี แทงเข่าสวนนะครับนะน็อกเลย ในยกที่สามกินเต็มๆคำบอยหม่องฟิวเลยแข็งโป๊กเลยราคาแบบนี้เป็นรองด้วยนะครับ แดงนี่อ้วกแตกอ้วกแตน เต็มเวทีเลยไอ้โจโฉเป็นเลี้ยงผาแทงสวนน็อกในยกที่สามราคาโคตรสวยเลยเนี่ยโป๊กมันซะเลยนะครับนะคู่ได้เต็มก็บอกได้ไง คู่ไม่ได้เล่นก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว คู่เสียก็บอกเสียมันชัดอยู่แล้วไปคู่ที่สามครับพฤหัสน้อยสอสมหมายพบกับไอ้ซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ดเก้าสิบเก้า เลทเปิดแดงสิบเอ็ดแปดก่อนต่อยมันอยู่ที่เดิมสิบเอ็ดแปดนะครับคู่สาม ขึ้นมาต่อแดงเจ็ดสี่ในกลุ่มพิมพ์บอกอย่าเพิ่งเล่นมันแพงรอตื้น คู่ที่กล้าให้เล่น สองหนึ่ง ผมก็กล้านะครับพี่น้องผมจะรู้ดีถ้าผมบอกว่าเล่นเลยราคานี้ สองหนึ่ง แสดงว่ามั่นใจที่สุดแล้วเผลอๆมันกินเต็มแต่คู่มันแพงผมก็พิมพ์ว่าแพงไม่ให้เล่น ผมเป็นคนแบบนี้ครับพี่น้องผมรู้ดี แดงเจ็ดสี่พฤหัสน้อยมันแพงครับอย่าเพิ่งเล่นรอตื้น ต่อยไปต่อมากลางยกไหลลองไหลลองเหลือแดงต่อสามสองพฤหัสน้อยอ่ะให้เล่นราคาสามสองในกลุ่มพิมพ์หมดยกแรกแดงห้าสามนั่งให้น้ำก็ไหลลองครับเหลือแดงต่อสามสองพฤหัสน้อยเนี่ยเล่นครับเล่นแดงมา ราคาสามสองขึ้นยกสองแดงสามสองครับนะเฮียตีเขาก็ร้องลองนะครับนะช็อตแรกเขาร้องห้าสามลองแต่ไม่มีใครไปต่อเขามันก็เลยเล่นไม่ติดลองไม่ติดเฮียเขาก็เลยไม่ได้ลอง ชัดครับ กลางยกนี่ไหลลองยันกันเลยนะครับนะเพราะว่ามีคนอื่นรองอยู่ทีเนี้ย ค่อยมาต่อแดงใหม่ห้าสี่ ที่เขาที่เขากล้าไหลลองเพราะไอ้แดงมันถอย พอมันขยับเดินต่อห้าสี่ไหลยาวเจ็ดสี่ปลายยกเหลือสามสองหมดสองยกแดงเจ็ดสี่พฤหัสน้อย ก็ถือว่าบรรยากาศแดงมันดีครับนะ มันจะเล่นกันแดงกันแหละทีเนี้ยอย่างที่บอกถ้าเฮียตีลองติดนี่โดนล้อมแน่นะครับชัดเจนครับ บรรยากาศแดงมันดีมีการฉีดยาน้ำเงินเปราะแรกห้าหมื่นบาทบักซุปเปอร์เจ๋งมึงเอาวะเนี่ย ขึ้นยกสองแดงต่อสองหนึ่งเลยครับบรรยากาศมันดีอ่ะไอ้พฤหัสน้อย กลางยกไปห้าหนึ่ง ปลายยกไหลลองนิดหนึ่งแล้วสามหนึ่งค่อยต่อใหม่ห้าหนึ่งหมดสามยกต่อสามหนึ่งมีการฉีดยาน้ำเงินรวมแปดหมื่นบาทเก่าใหม่บักซุปเปอร์เจ๋งไหลลองตามยาฉีดเหลือห้าสองขึ้นยกสี่แดงพฤหัสน้อยห้าสองปล่อยตัวไปสามหนึ่ง ต้องบอกตรงๆพูดแบบเป็นกลางตัวบนมันก็ค่อนข้างจะชอบด้วยนะครับนะพูดแบบเป็นกลางนะครับ เราก็เล่นแดงแหละเราก็ได้เงินน่ะแต่ว่าตัวบนค่อนข้างจะชอบมันให้ก่อนนานแบบเหนียวหนึบเลยกลางยกแดงแปดหนึ่งครับนะ ไหลยาวสิบห้าหนึ่งตัวตัวบนชอบชัดขนาดนี้ปลายยกแดงแพงครับพฤหัสน้อยหมดสี่ยกแพงเลย เพราะว่าน้ำเงินก็เริ่มยุบชัดเจนเพราะมวยไปสามยกมาเนี่ย ผมพูดตลอดแล้วมาต่อยกลางวันแสกๆเนี่ยเกือบทุกตัว มีการฉีดยาน้ำเงินเก่าใหม่ หมดสี่ยกแล้วมันแพงใช่ไหมครับฉีดยาน้ำเงินซุปเปอร์เจ๋งเก่าใหม่รวมสองล้านบาทมึงเอาวอสองล้านน่ะ ต่อยไฟนี้ชนะเลิกมวยได้เลย มันก็อยากเอาอยู่แหละครับแต่ว่ามันก็ยุบไปแล้ว ยกห้าแดงไร้ราคาครับอยากลองลองมาเขาฉีกเสื้อขาดให้หมดแล้วก็แดงพลน้อยชนะไปราคาโคตรจะสวยนะครับมีราคาสวยๆด้วยนะ ก็ถือว่าอิ่มหนำสำราญกันไปคู่สองคู่สามในกลุ่มพิมพ์นี่แหละ ไปคู่ที่สี่มาฟังคู่ที่สี่มาอ่านครับกลุ่มพิมพ์พิมพ์แบบนี้ ไอ้ปราบปรามเล็กชอวสันพบกับยอดซุปเปอร์ลูกเจ้าแม่สายวลีเลทเปิดจริงๆเนี่ยแดงสิบเอ็ดแปดปราบปรามเล็กแต่ว่าก่อนต่อยย้ำว่าก่อนต่อยมันไหลข้ามมาต่อน้ำเงิน ยอดซุปเปอร์ที่สิบเก้า ขึ้นมานี่ต่อน้ำเงินสามสองเลยครับคู่ที่สี่เนี่ย ก็บอกว่าอ่าให้นั่งดูใจเย็นไม่จำเป็นต้องเล่นเพราะว่าเราได้คู่สองคู่สามมันเต็มเครื่องมาแล้ว ไม่ต้องเล่นครับแล้วก็ถ้าจะเล่นก็นับน็อกติดมาบางๆนับน็อกติดไว้คู่สี่เนี่ย นึกว่าจะไม่น็อกตัวบนจับให้เฉยเลยเออก่อนน็อกอยู่ ทีนี้ขึ้นมามันไล่ต่อจากสามสองไปเจ็ดสี่เลยครับมันไล่เล่นน้ำเงินตัวเดียวแปลกๆไอยอดซุปเปอร์ไล่เล่นขาใหญ่ๆไล่ต่อแบบเหมือนจะเป็นของฟรีอะคู่นี้ ก็ไม่น่าเล่นแล้วครับแดง ปลายยกสามสองหมดหมดยกแรกจริงไอ้น้ำเงินยอดซุปเปอร์สามสองช็อตนี้ก็แปลว่าถ้าใครอยากเล่นก็พอรองแดงได้แต่อย่าเล่นเยอะนะลองบางๆไว้แต่งกินบรรยากาศนี้มันจะเล่นไม่ได้เลยแหละ อย่างลองสามสองมวยมายันเราต้องก็ คือถ้าลองแล้วมันมายันเนี่ยเหมือนได้เงินฟรีแหละวันนั้นนะชัดเจนไหมครับวิธีการนะ ไม่ได้ลองเอาชนะหรอกบรรยากาศอย่างนี้ขึ้นยกสองน้ำเงินสิบเอ็ด แปดครับกลางยกยันกันใหม่มีแดงน้ำเงินนะครับนะ ค่อยไปต่อน้ำเงินใหม่ห้าสี่คือทุกอย่างมันจะเอาน้ำเงินยอดซุปเปอร์อย่างเดียวอยู่อย่างเดียวมันไล่เล่นแต่แรกแล้ว พิมพ์ชัดนะครับกลางยกน้ำเงินเจ็ดสี่ครับมันจะเอาอย่างเดียวอะ ไหลไปสักพักไหลลองเหลือสามสองครับหมด สองยกน้ำเงินต่อสามสองไอ้ยอดซุปเปอร์ ทีนี้นั่งให้น้ำมาไล่ต่อน้ำเงินแข่งกันไปเจ็ดสี่เลยนะครับจะเล่นตัวเดียวแหละขาใหญ่ๆอ่ะ ไม่รู้เขาเล่นแผลไหนนะครับพิมพ์แต่แรกแล้วมันไล่ต่อตั้งแต่ขึ้นมาเลย ขึ้นยกสามน้ำเงินเจ็ดสี่ยอดซุปเปอร์มวยก็ดูไม่ห่างมากนะถ้าจะพูดกันกลางยกไปสามหนึ่ง สักพักไหลลองเลยลองแล้วเจ็ดสี่ครับนะ แล้วก็ยันกันอีกรอบมีแดงน้ำเงินอีกนะครับไม่ใช่ว่ามวยไม่มีราคานะลองมาก็แต่งได้แล้วถ้าไม่โลภเนี่ย โอ้ยมวยลองสามสองห้าสามมามวยยันก็ต้องโดดไปอยู่น้ำเงินขายทิ้งอร่อยเหาะ ไม่จะว่าแต่ห้าแต่ยันครับ ลองห้าสามไปต่อน้ำเงินทับห้าสี่ยังได้เล่นได้เลย สักพักต่อน้ำเงินใหม่เจ็ดสี่มันจะเอาน้ำเงินอย่างเดียวครับหมดสามยก น้ำเงินต่อสองหนึ่งไอยอดซุปเปอร์ขาใหญ่ๆไล่ต่ออย่างเดียวครับทีนี้เจ้าถิ่นเจ้าที่มาเองด้วยเจ้าถิ่นนะครับ ผมพิมพ์พิมพ์ชัดจนได้บอกมาแล้วนะ ขึ้นยกสี่น้ำเงินสามหนึ่งครับ กลางยกไปสิบหนึ่งไหลยาวยี่สิบปลายยกสี่สิบหนึ่งครับขณะที่กำลังไหลต่อแพงๆครับไหลลองไหลลองแดงมันก็ฮึดสู้นะครับนะ แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้พิมพ์ชัดไม่พลิกหรอกทั้งเจ้าถิ่นทั้งขาใหญ่ไม่ให้พลิกแล้วมวย ไหลลองมาได้แค่สิบห้าหนึ่งครับนะ เขาต่อค้ำไว้หมดแล้วปลายยกไปต่อน้ำเงินไปแพงๆแดงมันยุบชัดเจนทีเนี้ย หมดสี่ยกไร้ราคาครับน้ำเงินต่อไอ้ยอดซุปเปอร์ขึ้นยกห้ามาก็ ไม่มีอะไรครับนะขาใหญ่ก็ไล่ต่อเก็บกันแล้วก็ ตัวบนทนไม่ไหว จับแพ้น็อกยกห้าเนี่ยแพ้นับน็อกมาอยู่ตัวบนจับให้จับแพ้น็อกครับเป็นเจ้ายอดซุปเปอร์ลูกเจ้าแม่สายวดีชนะน็อกตัวบนจับแพ้แต่มันก็มีราคายันนะครับบรรยากาศอย่างนี้สวนไม่ได้ไปอ่านกลุ่มพิมพ์เลยครับนะชัดเจนมาก ครบถ้วนครับสนใจเข้ากลุ่มผม ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า นะครับลายเสียงสามร้อยลายพิมพ์นี้จังแนบสองร้อยบรรยากาศแบบนี้ไปอ่านเอาครับ พี่น้องผมรู้ดีคู่ที่หนึ่งไอ้เสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศ แพ้ให้กับเดโชชัยราชานนท์ ขาดท่อน ขึ้นมาราคาแพงๆม้วนเดียวจบไม่ได้เล่นสักแอดเดียวสักบาทไม่ได้เงินหรอกคู่นี้ไม่ได้เล่นครับชนะอยู่แหละวิจารณ์แต่มันไม่ได้เล่นมันแพง คู่ที่สองโจโฉบุมเด็กเซียน พลิกไปมาเลยนะครับแพ้น็อกให้กับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยในยกที่สามแทงสวนน็อกเลยอ้วกแตกเต็มนาทีแข็งป๊อกได้ลองอีกต่างหากนะครับกินเต็มๆไม่ได้แต่งตัวสักบาทเลยมันแทงสวนน็อกเลย นะชัดไหม คู่ที่สามพฤหัสน้อยสอสมหมาย ชนะเจ้าซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ดเก้าสิบเก้าม้วนเดียวจบเลยนะครับแต่ว่าราคามันสวยนะมีราคายันนะครับนะ ก็ถือว่าอิ่มอร่อยกันไปในกลุ่มพิมพ์คู่ที่สี่ปราบปรามเล็กชอวสันต์แพ้กับยอดซุปเปอร์ลูกเจ้าแม่สายวลีสะใจขาใหญ่ๆและเจ้าถิ่นต่อค้ำตลอดบรรยากาศมันเวอร์ แล้วมวยมันก็ยุบจริงมันดันราคาไม่ไหวแต่มีราคายันกันให้แต่งกินอยู่นะครับนะแต่ว่าแพ้ครับคู่นี้แต่ในกลุ่มพิมพ์นี้ เป็นอื่นไม่ได้ครับบรรยากาศมันชัดมาก ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ